ผีกระหัง อีกหนึ่งตำนานผีไทยชื่อดังที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นรูปร่างเป็นมนุษย์เพศชายแต่มีปีกเป็นกระด้งฝัดข้าวมีหางเป็นสากตำข้าวเป็นผีที่อยู่คู่บุญกับผีกระสือ ผีกระหังโบราณเรียกว่ากระหังเป็นผีผู้ชายคู่กับผีกระสือที่เป็นผู้หญิงเป็นผีเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาที่ปรากฏในกฎหมายตราสามดวงเช่นเดียวกับผีกระสือโดยกระหังเป็นผีที่พบเฉพาะในภาคกลางของไทยและไม่ปรากฏหลักฐานการพบเจอในชาติอื่นนอกจากประเทศไทย สำหรับลักษณะโดยทั่วไปผีกระหังมีรูปลักษณ์ภายนอกทั่วไปจะเหมือนกับมนุษย์ทุกประการ แต่มีเรียวแรงมหาศาลนอกจากนี้กระหังนับเป็นผีที่แสดงเอกลักษณ์ของไทยที่สะท้อนวัฒนธรรมของไทยได้เป็นอย่างดี เพราะมีทั้งปีกที่ใช้กระด้งฝัดข้าวและพาหนะคือสากตำข้าวโดยกระหังจะบินได้และออกหากินของโสโครกในเวลากลางคืนเช่นเดียวกับผีกระสือจากข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ยังพบว่ากระหังมีนิสัยรักสงบจึงทำให้ในเรื่องของความน่ากลัวอาจได้กว่ากระสือนอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่ากันว่าผีกระหังจะเป็นผู้ที่เล่นไสยศาสตร์เมื่อไม่สามารถควบคุมอาคมได้ก็จะเข้าตัวและกลายเป็นผีกระหังหรือเป็นชายที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับครูบาไสยศาสตร์แล้วทำผิดคำสัญญาจึงกลายเป็นผีกระหังกระหังเป็นผีที่ชอบเก็บตัวอยู่ในที่ที่มีหน้าต่างปิดมิดชิดะและมืดทึบในกลางวันจะทบทวนวิชาไสยศาสตร์ที่เล่าเรียนมาพอตกกลางคืนจะออกหากินท่ามกลางป่าลึกของภาคกลางมีเรื่องเล่าขานถึงสิ่งลี้ลับที่ออกอาละวาดยามค่ำคืนผีกระหังที่โฉบผ่านดวงจันทร์ด้วยเสียงกระพือปีกหน้าสะพรึงชาวบ้านต่างเชื่อว่ามนอคือดวงวิญญาณของผู้ที่ทำผิดกฎแห่งธรรมชาติถูกสาปให้ไร้ซึ่งร่างมนุษย์และต้องเผชิญความทุกข์ทรมานไปชั่วกาลแต่ไม่ใช่เพียงตำนานหากแต่เป็นเรื่องจริงของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าขุนทศขุนทศข้าราชการต้องคำสาป ชายหนุ่มวัย 30 ผู้เป็นข้าราชการกรมการเมืองมีรูปโฉมสง่างามฉลาดหลักแหลมแต่ทะเยอทะยานสูงขุนทศเชี่ยวชาญไสยศาสตร์จากการร่ำเรียนกับอาจารย์สำนักเขมรเขาแอบศึกษาคาถาอาคมต้องห้ามหวังใช้อำนาจเหนือคนอื่นเมื่อความรักของเขาต้องพ่ายแพ้ให้แก่คู่แข่งหัวใจของขุนทศเต็มไปด้วยไฟแค้นเขาใช้มนต์ดำทำเสน่ห์ต่อหญิงที่ตนรักแต่โชคร้ายคำสาปกลับสะท้อนคืนกลับสู่ตนเองเขากลายเป็นกระหังต้องบินไปในรัตติกาลกระหายของเน่าเสียและไม่อาจสัมผัสพื้นดินได้แม่ดาวเรืองหญิงสาวผู้เป็นที่รัก หญิงสาวผู้เลอโฉมแห่งหมู่บ้านท้ายดงเธอเป็นบุตรสาวของพระยาธรรมรงค์ขุนนางผู้มีอำนาจเธอเป็นหญิงงามที่มีน้ำใจและรักความยุติธรรมใจของเธอมีให้แต่หลวงไกรคู่มั่นที่บิดาหมายมั่น เมื่อรู้ว่าขุนทศต้องคำสาปเธอรู้สึกสงสารและพยายามหาทางช่วยแต่เธอไม่อาจทรยศต่อความรักและศีลธรรมได้หลวงไกรวีรบุรุษแห่งหมู่บ้านชายหนุ่มผู้เป็นนายอำเภอแห่งหมู่บ้านท้ายดงมีบุคลิกกล้าหาญเที่ยงธรรมและจงรักภักดีต่อบ้านเมืองเขาเป็นคู่มั่นของแม่ดาวเรืองแต่กลับต้องเผชิญศัตรูที่มองไม่เห็นเมื่อขุนทศกลายเป็นผีกระหังหลวงไกรจึงต้องหาทางหยุดยั้งหลวงตาอินพระอาจารย์ผู้ทรงศีล หลวงตาผู้สูงวัยแห่งวัดท้ายหมู่บ้านท่านเป็นผู้เดียวที่รู้วิธีถอนคำสาปของกระหังแต่ก็รู้ดีว่าผู้ที่ถูกไสยศาสตร์เล่นงานนั้นจะต้องยอมสละบางสิ่งเพื่อแลกกับความเป็นอิสระขุนทศแอบรักแม่ดาวเรืองมานานแต่เธอกลับมีใจให้หลวงไกรวันหนึ่งเมื่อขุนทศรู้ข่าวการแต่งงานของทั้งสองเขาไม่อาจรับได้หัวใจเต็มไปด้วยความริษยาเขาจึงเดินทางไปยังสำนักอาจารย์หมอผีเพื่อขอคาถามัดใจหญิง แต่ครูบาอาจารย์เตือนเขาว่าไสยศาสตร์นำมาซึ่งความหายนะหากเจ้าใช้มันเพื่อความรักที่ฝืนธรรมชาติผลลัพธ์จะย้อนคืนสู่ตัวเจ้าขุนทศไม่เชื่อคืนนั้นเขาทำพิธีเสน่ห์เลือดแต่ผิดพลาดคำสาปสะท้อนกลับสายฟ้าฟาดลงมากลางเรือนดวงวิญญาณของขุนทศหลุดออกจากร่างเปลี่ยนเป็นร่างแห่งกระหังขุนทศตื่นขึ้นนบว่าตัวเองมีปีกจากกระด้งมือและเท้ากลายเป็นไม้ครกตำข้าวเขาไม่อาจเดินบนพื้นได้ต้องบินไปตามแรงสาปทุกคืนเขากระหายของเน่าเสียหิวโหยและทุกข์ทรมานชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงลึกลับพวกเขาเชื่อว่ามีปีศาจในป่าจนกระทั่งคืน นหนึ่งขุนทศหลุดเข้าไปในหมู่บ้านและถูกพบเห็นทุกคนหวาดกลัวและข่าวแพร่สะพัดว่ากระหังออกอาละวาดเมื่อหลวงไกรได้ยินเรื่องราวเขาจึงรวมพลชาวบ้านเพื่อปราบปีศาจผีกระหังกลายเป็นภัยต่อชาวบ้านมันแอบเข้ามาขโมยของกินและบางครั้งก็ทำร้ายคนที่พบเห็นแม่ดาวเรืองเสียใจเธอรู้ว่าผีกระหังคือขุนทศเธอแอบไปพบหลวงตาอินเพื่อขอให้ช่วยถอนคำสาปหลวงตาอินบอกว่าหากขุนทศต้องการหลุดพ้นเขาจะต้องดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์และสำนึกผิดอย่างแท้จริงแม่ดาวเรืองวางแผนล่อขุนทศมาให้หลวงไกรและหลวงตาอินช่วยแต่ขุนทศไม่ยอมง่าย หากเขายังมีจิตมืดและความแค้นคืนหนึ่งขุนทศถูกชาวบ้านล้อมจับหลวงไกรใช้พระเครื่องและคาถาขับไล่ขุนทศกริ้งด้วยความเจ็บปวดแม่ดาวเรืองพยายามอ้อนวอนให้เขาสำนึกผิด สุดท้ายขุนทศยอมดื่มน้ำมนต์แต่สายเกินไปคำสาปฝังแน่นเกินแก้ร่างของเขาค่อยๆลุกเป็นไฟเผาไหม้ไปต่อหน้าทุกคนก่อนที่เขาจะสลายไปเขากระซิบว่าข้าจะกลับมาตราบใดที่มนุษย์ยังแสวงหาอำนาจที่มิใช่ของตนตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านท้ายดงก็สงบสุขแต่ในคืนวันพระผู้เฒ่าผู้แก่ยังคงได้ยินเสียงกระพือปีกแผ่วเบาและเตือนลูกหลานว่าอย่าหลงไหลในไสยศาสตร์ไม่เช่นนั้นอาจต้องพบจุดจบเช่นเดียวกับขุนทศ